เอามาเดี๋ยวให้แคปเลขลาวนะคะเลขความฝันนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่แม่ทุกคน รัฐบาลไทยเดี๋ยวเจ๊จะปล่อยอีกวันสองวันนะคะได้มาแล้วเดี๋ยวขอแบบ เจ๊ขอหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวเจ๊ซื้อปุ๊บเดี๋ยวปล่อยเลยเจ๊ขอซื้อก่อนได้ปะล่ะ เออ เจ๊ขออนุญาตนะคะซื้อซื้อลอตเตอรี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอเจ๊ซื้อได้ปุ๊บ ที่กองสลากพลัดนะคะแล้วก็ เดี๋ยวปล่อยให้ทุกคนเลยขอสิทธิพิเศษขอซื้อก่อนนะ ซื้อไม่เยอะหรอก
หันตูดหันตูด
พร้อมยังขา พร้อมแคปยัง ก็คือว่าจะรีบให้แคปนะคะพอดีว่าเจ นั่งอยู่บนรถนะคะมันอาจจะสะเทือนนิดนึงสัญญาณไม่ค่อยมีหนอเดี๋ยวรีบให้แคปก่อนใครมาทันก็คือทันใครไม่ทันก็คือไม่ทันนะคะ รัฐบาลไทยก็มีเลขไว้ในใจนะ จริงๆก็ยังคงชอบศูนย์อยู่ ก็หวังแอบหวังว่าศูนย์น่าจะมางวดนี้ ที่ในใจเลยนะมีศูนย์มีเจ็ดมีห้า นะคะอันนี้คือตัวเด่นแต่ว่ามันต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะอันนี้คือแค่ คิดไว้ในใจตัวเด่นอะที่เคาะมานะได้ศูนย์เจ็ดห้านะคะแต่ว่า
เชื่อเขาดิเขาจำเราได้
เจ๊ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งที่ชอบมากที่สุด นะคะมีศูนย์มีเจ็ดมีห้านะรัฐบาลไทยงวดนี้แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ขอแบบ คัดก่อนคัดที่ชอบจริงๆแล้วกัน
ที่บ้าน ของเต็มเขากิน
ว่าจะเอาศูนย์หรือจะเอาห้าหรือจะเอาเจ็ด นะคะแต่ว่าเจ๊คิดว่า ศูนย์ก็ยังไม่ปล่อยอ่ะขอขอแบบว่า
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
วิเคราะห์อีกนิดนึงแล้วกันนะเจ๊ก็วิเคราะห์ตามความ คาดเดาของเจ๊นั่นแหละไม่ได้มีสูตรหรือเก่งหรืออะไรหรอกก็คือเราเดาเอาว่าแบบเราชอบเลขตัวไหนเซนส์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องใช้เซนส์ตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ ดู เหมือนแบบดูว่าแบบเฮ้ยอะไรที่ความน่าจะเป็นที่มันจะออกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยที่มันน่าจะออกอะไรเงี้ยก็เดาเอาทุกคนมันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรหรอกจริงๆเออถ้าทุกคนรู้นะทุกคนก็คงแบบ จริงๆอ่ะแบบบางคนใครฝันเพราะว่าแต่ละคนจะมีเทวดาประจำตัวเนาะหรือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือใครเป็นคนที่ทำบุญเยอะทำบุญบ่อย หรือแบบเป็นคนที่มีโชคมีลาภอะไรเงี้ย ถ้าใครฝันดีหรือได้ได้เลขอะไรมาซื้อเลขตัวเองนะทุกคนอันนี้จริงๆนะ เพราะว่าบางทีเขาเอาเลขมาให้เราอย่างเช่นบางทีแบบเอ้ยเจ๊ฝันหรือว่าเจ๊ได้เลขอะไรมาอย่างเงี้ย เหมือนเจ๊ก็รู้แหละว่าคือ เขามาให้เจ๊อะ แต่เจ๊ก็อยากแบ่งปันทุกคนน่ะเออบางทีมันก็มีเคลื่อนอย่างเงี้ย นึกออกปะแต่เจ๊ก็เออไม่สนหรอกนะคะเพราะว่าเอ้ยเจ๊อยากแบบเป็นคนให้แนวทางเนาะเราก็อยากแบ่งโชคแบ่งลาภให้กับทุกคนเจ๊ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่มา แต่แต่บางทีเราก็แบบเก็บมันเราก็ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวอ่ะเราเห็นคนอื่นถูกด้วยกันอ่ะเราก็ดีใจอ่ะ เออเนาะนึกออกปะแต่เจ๊ก็รู้แหละว่าบางทีสังเกตดิทุกคนเวลาที่ทุกคนฝันหรือได้เลขอะไรมา เวลาเราซื้อเองอ่ะมันจะมาแต่เวลาเราบอกคนอื่นเยอะๆอ่ะจะเคลื่อน อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเป็นเหมือนกันไหมนะแต่เจ๊คิดว่ามัน มันมันก็เกี่ยวอ่ะเนาะเออแต่เจ๊ก็แบบ อ่าไม่เป็นไรเจ๊ถือว่า เจ๊เป็นคนให้แนวทางอยากอยากให้ถูกไปด้วยกันอะนึกออกปะ อ่าเดี๋ยวเจ๊จะให้แคปเลขสามตัวเลขความฝันนะเป็นเลขสามตัวนะคะ ไม่ต้องตัดเล่นก็ได้นะคะตามแต่สามตัวเลขจะได้ไม่ต้องเยอะเนาะ อ่าเดี๋ยวให้แคป วันนี้ฮานอยเจรูดห้านะ อ่าห้า สี่ สามสองหนึ่ง นี่นะคะอันนี้อ่ะดูนะ อ่ะดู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  เห็นเนาะ อ่ะให้ดูแค่นี้พอนะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจ๊ก็ ใช่ค่ะเคยได้เลขแล้วบอกเขาเราป่วยเกือบตายเนี่ยบางคนก็ เนาะบางที แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเทวดาประจำตัว หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือช่วงไหนเราดวงดีดวงขึ้นเราก็จะฝันดี เออแต่พอเราแบ่งปันคนอื่นปุ๊บ เคลื่อน อันนี้เจเจอบ่อยเป็นบ่อยเลยนะคะแล้วก็กับคนรอบข้างด้วย มันเกี่ยวนะทุกคนแต่เจ๊ก็ อืมไม่สนละ เพราะว่า เวลาเห็นเห็นคนถูกไปด้วยกันอ่ะมันมันมีความสุขกว่าแต่ว่า ทุกคนก็ต้องเข้าใจอ่ะเนาะมันเป็นตัวเลขเนาะมันก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้าง อันนี้ลาวนะลาวนะ หวยลาววันนี้นะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้ววันนี้วันพระเลขน่าจะออกสูงอยู่ สองตัวเจ๊จะปล่อยประมาณทุ่ม หกโมงกว่าๆทุ่มหนึ่งค่ะไม่เกิน เดี๋ยววันนี้จะขอแบบสองตัวปังสามตัวปังๆเลยแต่วันนี้หวยลาวเจ๊ชอบเก้าสี่นะ เออ